ตอนนี้เรานั่งอยู่ ที่พระวิหาร ของวัดมหาธาตุ นะ วัดที่เป็นวัดหลัก เวลาก่อร่างสร้างเมืองเนี่ยจะมีประมาณสามชื่อ นะ ชื่อแรกก็คืออะไรที่ลงท้ายด้วยธาตุ วัดมหาธาตุวัดศรีรัตนมหาธาตุอะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่อันนี้ โดยทั่วไปแล้วก็เป็นที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ จะสร้างใหม่ หรือ บูรณะของเดิมแล้วเปลี่ยนชื่ออันนี้แล้วแต่นะ วัดที่สอง ก็จะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดราชบูรณะ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว ว่าพระราชามาบูรณะแสดงว่ามันต้องมีวัดนั้นมาก่อนถึงจะบูรณะ นะ วัดที่สามนะที่จะเป็นชื่อวัดหลักๆที่เป็นมาตรฐานทั่วๆไปในเมืองใหญ่เนี่ย ก็คือวัดราชประดิษฐ์ สามวัด จะเป็นวัดหลัก นะแต่ว่าที่มาที่ไปของแต่ละที่ไม่เหมือนกันเอาเฉพาะวัดมหาธาตุก่อน
เรา อย่าลืมนะครับว่า สิ่งที่ปรากฏขึ้นใน ช่วงสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งอู่ทอง คือการสถาปนา พื้นที่ตรงนี้บริเวณตรงนี้ขึ้นเป็นราชธานี ขึ้นเป็นกรุง
ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
เมืองที่เป็นศูนย์กลางหรือเป็นราชธานีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีวัด ซึ่งเป็นวัดหลักของเมือง และในยุคนั้นเนี่ย วัดที่เขาจะต้องสร้างเป็นวัดหลักของเมืองเนี่ยคือวัดมหาธาตุ
อือฮึ
ถ้าไปดูในหลักฐานตามพระราชพงศาวดารเนี่ยจะบอกว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง
อืม
นั่นก็คือคุณหลวงพ่อง่วเนี่ยเป็นคนมาสร้างวัดนี้ คุณหลวงพ่อง่วเนี่ยเลือกที่จะสร้างวัดที่เป็นประธานของเมืองเลย
อืม
คือวัดมหาธาตุ
อือฮึ
นะเพราะนั้นวัดนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพระเจดีย์สร้างขึ้นไปเนี่ยนะฮะสูงสิบสามวานพสูตรอีกสามวา คือต้องบอกว่าในนาทีที่คุณหลวงพ่อโง่สร้างวัดนี้เนี่ยถือว่าอันนี้ ยิ่งใหญ่ใหญ่โตตะการตามาก
อืม
นะฮะแต่ว่า
สูงสูงเท่าไหร่นะอาจารย์
สิบสามวา
สิบสามวายี่สิบหกเมตร นพศูนย์อีก
สาม
อีกสามวาหกเมตร
ฮะทีนี้
แท่งแท่ง
แท่ง
แท่งสำริด
ครับ
เป็นสามง่าม หกเมตรความสูง
นี่ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันว่า
อืม
คือที่วัดนี้เนี่ยเขาบอกมีของที่แปลกมากอยู่อย่างหนึ่งคือจะมี เหมือนแสงเนี่ยฉายขึ้นไป บนท้องฟ้า
เออ
นั่นก็คือเป็นการแสดงอภินิหาร
เออ
ของพระบรมสารีริกธาตุ
อ่าฮะ
ซึ่ง เขาเก็บไว้ใต้ดิน คือสมมติว่า พระปรางเนี่ยเป็นพื้นอยู่ใช่ไหมฮะเขาไม่ได้เก็บในองค์พระปรางเขาฝังลงไป
อืม อืม
ข้างใต้ดินแล้วก็จะทำคล้ายๆกับครอบ หลายชั้นมากเลย
อืมอืม
นะฮะ
คือก่อนที่ขุนหลวงพระง่ว จะเลือกทำเลตรงเนี้ย แกก็ยืนอยู่ในวังวันหนึ่ง แล้วแกก็มองมา แกเห็นแสงขึ้นมาจากพื้นดิน ให้เจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ เดินลุยมาเลย เดินลุยแล้วก็ไปปักลงตรงจุดที่มีแสงขึ้น แล้วก็ใช้จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่จะสร้างวัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุเนี่ยสร้างเป็นปรางขนาดใหญ่มากนะฮะ ปรากฏว่า
อืม
ตกมาสมัยของพระเจ้าทรงธรรม
อ่า
พระเจ้าทรงธรรมนี่คือหลังพระเอกาทศรสนะฮะ
หนึ่งหนึ่งรัชกาล
ครับ
ต่อจากรัชกาลพระเอกาทศรสสันนิษฐานว่าเป็นลูกพระเอกาทศรส
ใช่
โอเคต่ออาจารย์นะ
อ้าวล่ะนะพระเจ้าทรงธรรมยุคนั้นเนี่ยพระปรางนี่หัก คือพระปรางองค์นี้คงจะหนาหนักมากอะไรบ้างสักอย่าง
อือฮึ
ถล่มนะ
โอเค
ลงมาถึงยอดเขาเขาบอกว่าถึงชั้นครุฑ
อืม
คือเราต้องเข้าใจว่าพระปรางเนี่ยเขาสร้างขึ้นเนี่ยนะเพื่อแทน เขาพระสุเมรุ
โอเค
ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเขาพระสุเมรุก็จะมีชั้นแต่ละชั้น
อืม
ชั้นไหนครุฑอยู่ชั้นไหนอะไรอยู่พอพังเนี่ย
เออพอพัง
ซ่อมไม่ทัน
อ่ะซ่อมไม่ทัน
ซ่อมไม่ทันสมัยของ
พระเจ้าทรงธรรม
พระเจ้าทรงธรรม
เออ
พระสมัยพระเจ้าปราสาททองมาเนี่ย
เออ
มีแฉะแสงฉายแต่พระเจ้าปราสาททองบอกว่า
เออ
ปรางที่เดิมทีอยู่เนี่ย
เออ
ไม่สูงไม่ใหญ่เท่าที่ควร
โอเค
ท่านจะต้องสร้างให้สูงให้ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้น
เออ
เข้าใจว่าสมมติรู้สึกจะต่อไปเป็นยี่สิบกว่า
เออจากสิบสามเป็นยี่สิบกว่าเมตรเลยโอเค
ใช่ สร้างซ่อมเสร็จปรากฏว่าบอกว่าเฮ้ย ทำไมปรางมันชะลูด
เออ
มันไม่ป่อง
เออ
ท่านเลยให้เอาไม้ประดู่เนี่ย นะฮะไปแซม
อืม
นะแล้วก็บก
โบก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 ปูนทับโบกปูนทับ
เอ อ โบกปูนทับ
โอเค
แล้วก็ใช้นพศูนย์เดิม
เออ
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นวัดสำคัญและการที่พระเจ้าปราสาททองท่านทำอย่างนี้เนี่ย
เออ
อย่าลืมนะฮะท่านรัฐประหารขึ้นมา
ตัวพระปราง หรือปรางประธานของวัด มหาธาตุที่พระเจ้าพระเจ้าปราสาททองบูรณะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็หักมาจนเหลือแต่ฐานเหมือนกันผมแนะนำว่าให้ท่านลองจินตนาการอย่างนี้ว่าเดี๋ยวเราไปดูวัดราชบูรณะ มันจะใกล้เคียงกัน ไอ้ส่วนที่ท่านไม่เห็นท่านไปมองที่วัดราชบูรณะที่ตัวปรางประธานจะได้เทียบเคียง
ในสมัยอยุธยาตอนปลาย
ครับ
ตอนที่พม่าล้อมกรุงอยู่เนี่ย
อืม
สมเด็จพระสังฆราชที่อยู่ที่นี่เนี่ยมรณภาพ
โอ้
อ่า
คือ มรณภาพระหว่างศึก
ระหว่างศึก
โอ้โหนี่ลางไม่ดีลาง
ใช่
ลางไม่ดีอืม
เขาก็เลย
ทำไม
อัญเชิญพระเทพมุนี
อ่า
ที่มาจากวัดกุดีดาว
อีกแล้ว อ่ามา
มาเป็นสังฆราชแทน
โอ้
ที่วัดนี้
โอเคแสดงว่าแรงกิ้งก็ใกล้เคียง
ใช่
เป็นเจ้าคณะรองแล้ว
ใช่
จะขึ้นสมเด็จแล้วอะไรประมาณนั้น
อยู่ได้เจ็ดเดือนมรณภาพ
ไอ อีกแล้วเหรอ
ใช่
นี่หมายว่าก่อนจะกรุงแตกนี่
จะกรุงแตก
ไล่ตายกันเป็นตับเลยเนาะอืม
และพระสำคัญพระสำคัญ
โอ้ โหอ้าวโอเค
นะฮะ ทีนี้ ตอนใกล้ตอนที่ใกล้จะจุกรุงแตกเนี่ย
เออ
มันมีเรื่องเล่าอยู่ในคำให้การชาวกรุงเก่า
ว่า
บอกว่า บนยอด
เออ
นพสูร
ใช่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 
ของที่เนี่ยเออ
เออ
ใช่ มีอีกาเนี่ยมันบินมา
เออ
แล้วมันเอาอกมันเนี่ยเสียบ ยอดนพสูร
คือมันบินมาอย่างไงไม่รู้อะแต่บินมาแล้วมา
เออ
บินผ่านน่ะ
เออ
บินผ่านนพศูนย์น่ะมันอาจจะมีแบบแสงอะไรที่มันมาบังตาหรือมันทำให้
อืม เออ
ระบบ navigator ของของมันเสียมันก็พุ่งชนเลยตรงนั้นเป็นเหล็กแหลมคาอกเลยเออ
ใช่ ค่าเสียบค่าอกเลย
อืม